สวัสดีครับผมแหนแดงก็ เดี๋ยวมาขยายพันธุ์ไว้ได้ระยะหนึ่งแล้วครับผมสองกะละมังนี่แหละถ้ามี เศษกะละมังเพิ่มอีกหรือว่านี่อีกก็สิมาขยายเพิ่มครับผม ก็เลยสิลองตักล็อตแรกเบิ้ง มันมีโปรตีนสูงสำหรับไก่นี่ครับผมไก่เพิ่นกินได้ตลอดเนาะไก่พันธุ์ไข่ถึงแม้นจะ ไข่บ่ทันครบก็บ่เป็นหยังครับผมพุ่นเสียงเพิ่นเอิ่นอยู่พุ่น นี่ครับผม ก็ ขยายได้เร็วเนาะ กำลัง จะเริ่มเติบโตครับผม แหนแดงรุ่นแรกตักรุ่นแรก ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายหรอกครับผมนี่เอามาลงไว้นี้ เป็นการ เอามาให้ไก่สาว สิบสาวทดลองเป็นล็อตแรกเนาะครับเนาะ ตั้งแต่ เริ่มเอามา เทน้ำหมัก มูลวัวมูลขี้วัวเนาะ นี่นะครับผม ก็สิได้ใช้ประโยชน์ในต่อๆไปแล้วก็สิ ขยายพันธุ์ ในโอกาสต่อไปครับผม อันนี้ให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะปกติก็ให้ห้ำแน่ให้หญ้าหวานก็เริ่ม เริ่มได้พอได้แบ่งกินคือกัน เพราะไก่พวกนี้มันกินบ่หยุดครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็สิมีห้ำอ่อนแล้วก็อาหารของเพิ่นแล้วก็แหนแดง ไก่สิบสาว ก็เป็นครั้งแรกที่สิเอาแหนแดงให้เพิ่นครับผม ไปชมกันว่าเพิ่นสิกินบ่บัดนี้ อ่านี่ครับผม แหนแดงใหม่ๆชุดแรก ปกติไก่พวกนี้เพิ่นสิกินอาหารอยู่ได้อยู่เบิดมื้อนะครับผมเอิ่นอยู่เบิดมื้อแต่ว่า อาหารเพิ่นก็มี อยู่ด้านในแต่ส่วนมากแต่เป็นพวก ผักเสริมพวกสิ่งต่างๆพวกห้ำพวกอิหยังนี่ผมสิเอาไว้เอ่อ ไอ้ตรงนี้แหละครับผมตรงด้านนอกเพิ่นนี่ เพื่อเป็นการดูแลความสะอาดง่ายเนาะข้างในก็ เก็บขี้เก็บหยังเพิ่นอย่างเดียว โอ้ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะแหนแดง แหนแดงใหม่ๆกำลัง ก็บ่ถึงกับ บ่แม่นแหนเก่าเนาะแหนแหนแดงแบบ เพิ่งจะขยายพันธุ์ออกมาเพิ่งจะ กำลังเติบโตครับผม ก็ ถือว่าได้ผลดีเนาะ ก้มหน้าก้มตาเลย อันนี้ก็เป็นห้ำกับ แกบครับผมแกบแก่แกบแก่เลยแกบแท้ๆเลยกับห้ำเอาปนกันให้เพิ่นเคลียร์ มันก็กินคือกันแต่นี่เป็นแหนแดง โอ้ใส่ได้ใส่ได้ครับผม โอเคเลยเนาะ กินแล้วก็ไข่เด้อลูกเด้อบ้านมีอยู่สามสาวเอง กินแล้วก็ไข่เลยทีนี้แปดสาวสิบสาวนี่ต้องไข่แล้วเด้ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผมนี่แหละแหนแดงมันก็จะใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวขยายเพิ่ม ขอบคุณครับผม